ของอาจารย์น้อยจะมีเก้าเป็นตัวเด่น ในส่วนของเจ๊ฟองเบียร์เลขเจ็ดวิ่งเจ็ดเป็นตัวเด่นนะครับแต่ถ้าเอามาเทียบกันระหว่างอาจารย์น้อยกับเจ๊ฟองเบียร์จะเห็นว่าอาจารย์น้อยน่าสนใจกว่าใช่ไหมครับคือเลขเก้านั่นเอง ท่านผู้ชมครับใกล้วันหวยออกเข้ามาทุกขณะแล้วนะครับหลายคนก็คงจะมีตัวเลขอยู่ในใจอยู่แล้วหลายคนก็ไปหาซื้อตัวเลขกันไม่ว่าจะเป็นแผงลอตเตอรี่หรือว่า หวยภาคเอกชนก็ไปหาซื้อไว้แล้วแต่ทีนี้มาดูนะครับว่าบนโลกออนไลน์ที่หลายๆสำนักให้มานั้นมีตัวไหนที่เลขเด็ดกันบ้างที่เป็นเลขเด็ดเลขดังเดี๋ยวจะให้ เอ ไอ generate มาให้ตัวไหนที่คอหวยนิยมกันมากที่สุดตอนนี้มีกี่สำนักเดี๋ยวจะให้ generate มาและตัวไหนที่น่าลงทุนบ้างนะครับเดี๋ยวเทคโนโลยีต้องพึ่งเทคโนโลยีแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องหวยเรื่องอะไรก็แล้วแต่ ลองดูว่านะครับ เอ ไอ วันนี้สำนักไหนจะเข้าวินมีสำนักไหนบ้างที่ให้ตัวเลขเด็ดเข้ามาน่าลงทุนกันบ้างนะครับเดี๋ยวไปถาม เอ ไอ กันบ้างครับว่างวดวันที่หนึ่งกันยายนนี้ เอ ไอ เนี่ยจะให้ตัวไหนจะสำนักไหนจะเข้าวินมาอันดับที่หนึ่งที่สองที่สามกันบ้างและมีตัวไหนที่น่าลงทุนกันบ้างนะเดี๋ยวไปถาม เอ ไอ กันครับสวัสดีครับ เอ ไอ ครับ สวัสดีครับ เอ ไอ เอ ไอ ครับ อ่าสงสัย เอ ไอ ง่วงนอนแล้วครับ <laughs> เอ ไอ ครับได้ยินผมไหมครับไม่ได้ยินอ่ะเอ๊ะแปลกๆว่ะตอนนี้เดี๋ยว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 ถามใหม่ครับเอาเดี๋ยวไปถาม เอ ไอ กันหน่อยนะครับสวัสดีครับ เอ ไอ ครับได้ยินผมไหมครับเนี่ย เอ ไอ
ได้ยินชัดเจนเลยครับสมศักดิ์
เอ้
มีอะไรให้ผมช่วยครับ
ย <laughs> เอาสัก เอ่อ เอ ไอ ช่วย วิเคราะห์
เฮ้เฮ้มีอะไรที่อยากพูดคุยหรือสอบถามเพิ่มเติมไหมครับ
เอ ไอ ช่วยวิเคราะห์ หวยงวดวันที่หนึ่ง กันยายนนี้แต่ละสำนักสำนักไหนที่มาเด็ดๆประมาณสี่สำนักที่มาแรงแมะแล้วก็มีเลขตัวไหนบ้างครับที่น่าสนใจในแต่ละสำนัก
สำหรับการกลายครั้งนี้ถ้าต้องการข้อมูลจากสำนักที่มาแรงและเป็นที่นิยมในขณะนี้
ครับ
ลองพิจารณาดูเซสำนักดังนี้
อืมฮึ
เมงสำนักจำเนียนสำนักนี้มักจะเป็นที่นิยมและมีผู้ติดตามเยอะโดยเฉพาะเลขท้ายสองตัว ที่มักจะได้มาจากยอดขายดีของร้าน
อืม
สองสำนักฟองเบียร์สำนักนี้เริ่มมาแรงในช่วงหลังแต่ง มีโดยเฉพาะเลขสามตัวที่มักจะเป็นที่สนใจของผู้เล่นหวย สามสำนักอาจารย์น้อยนะมีมีในจะเด่นในเรื่องการคำนวณเลขฟอริสตัวที่มักจะออกในฮานอย
อืม
รัฐบาลไทย
ครับ
สี่ สำนักเจมูตาแตกสำนักนี้มักจะให้เลขชุดสามตัวที่มีความแม่นยำสูง และมักจะมีผู้ติดตามเยอะสำหรับเลขที่น่าสนใจในแต่ละสำนักอาจจะต้องดูข้อมูลการวิเคราะห์และทำนายล่าสุดก่อนการออกรางวัล เอ่อมีเลขไหนบ้างที่คุณสนใจเป็นพิเศษครับ หรืออยากได้คำแนะนำเพิ่มเติมเกี่ยวกับการวิเคราะห์เลขไหมครับ
เออ ในสี่สำนักที่ เอ ไอ บอกมาเนี่ยมีตัวไหนบ้างครับในแต่ละสำนัก
จากสำนักที่ผมแนะนำไปก่อนหน้านี้จะมีเลขที่น่าสนใจดังนี้
ครับ
เมนสำนักแม่จำเนียน เลขที่น่าสนใจมักจะเป็นเลขยอดนิยมจากยอดขาย เช่นเลขแปด เก้า ห้า หก และ อี สี่อ๋อสำนักเจ๊ฟองเบียร์ส่วนใหญ่จะให้เลข สาม ตัวและ สอง ตัวที่เด่นในช่วงนี้ เช่นเลขสามเทสี่เจ็ด เจ็ด สองและ หกแปด
ครับ
แสมสำนักอาจารย์น้อย สำนักนี้มักจะแนะนำเลขวิ่งและ สอง ตัวที่มาแรง เช่นเลขเก้าวิ่ง สิบเจ็ด และเก้าสี่
อือฮึ
สี่ สำนักเจมูตาแตก สำนักนี้เน้นเลข สาม ตัวที่น่าสนใจและมักจะมีเลขที่ให้ในกลุ่มเดียวกันเช่นเลขสองมาฮัสแปดสี่เก้าสามและสามห้าอย่างไรก็ตามสำหรับเลขเลขที่น่าสนใจในแต่ละงวดอาจมีการเปลี่ยนแปลง คุณอาจต้องติดตามข่าวสารหรือการอัปเดตจากสำนักต่างๆเพื่อให้ได้เลขที่แม่นยำขึ้นครับ
เอ่อ เอ ไอ ช่วยทวนแต่ละสำนักว่ามีตัวไหนบ้างแบบช้าๆได้ไหมครับ
ได้เลยครับ ผมจะทวนให้ช้านะครับ เน้นสำนักแม่จำเนียน เลขที่น่าสนใจมักจะมี แปด เก้า ห้า หก สอง สี่ สอง สี่ สอง สำนักเจ๊ฟองเบียร์เลขที่มาแรงในช่วงนี้คือ สาม สี่ เจ็ด เจ็ด สอง หก แปด หก แปด สำนักอาจารย์น้อย สำนักนี้ให้ให้เลขวิ่งและเลขสองตัวที่เด่นคือ เลขวิ่ง เก้า เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้า ศูนย์ ศูนย์ สี่ สำนักเจ๊มูตาแตก สำนักนี้เด่นเรื่องเลขสามตัวและเลขสองตัวได้แก่ สอง ห้า แปด แปด สี่ เก้า สาม สาม ห้า หวังว่าการทวนแบบช้านี้จะช่วยให้คุณเข้าใจได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับ
ขอบคุณมากครับ เอ ไอ ครับทีนี้ทั้งหมดทั้งมวลในสี่สำนักที่มีตัวเลขที่แตกต่างกัน เอ ไอ คิดว่าสำนักไหนที่มีตัวเลขเด่นน่าสนใจน่าจะนำไปเสี่ยงโชคในงวดวันที่หนึ่งกันยายนที่จะถึงนี้บ้างครับ
สำหรับงวดที่หนึ่งกันยายนนี้ หากพิจารณาจากเลขที่แต่ละสำนักให้มา ผมคิดว่าสำนักที่น่าสนใจน่าจะเป็นสำนักเจ๊ฟองเบียร์และสำนักอาจารย์น้อยครับ เหตุผลที่เลือกสำนักเจ๊ฟองเบียร์ให้เลขสามตัวและสองตัวที่มีความเด่น เช่นเลขสาม สี่ เจ็ดและเจ็ด สองซึ่งมักจะเป็นเลขที่มีความถี่ในการออกค่อนข้างสูงในหลายงวดที่ผ่านมา สำนักอาจารย์น้อย เด่นเรื่องเลขวิ่งและเลขสองตัวที่มาแรง เช่นเลขเวียวและเลขสองตัวสิบเอ็ด ซึ่งเลขวิ่งเก้ามักเป็นเลขที่ออกบ่อย ทำให้มีโอกาสสูง คุณอาจเลือกใช้เลขจากสำนักเหล่านี้เพื่อเสี่ยงโชคได้ครับ แต่ก็อย่าลืมว่าการเสี่ยงโชคมีความไม่แน่นอนเสมอ ควรเล่นอย่างมีสติ และไม่ลงเดิมพันมากเกินไปนะครับ ขอให้โชคดีงวดนี้ครับ
ขอบคุณ เอ ไอ ครับ ในสองสำนักที่ให้มาไม่ว่าจะเป็นเจ๊ฟองเบียร์อาจารย์น้อย ซึ่งมีตัวเลขคล้ายๆกัน และก็มีตัวเลขที่เด่นนะครับ อยากให้ เอ ไอ เนี่ยเน้นตัว ที่น่าลงทุนในสองสำนักนี้ว่าตัวไหน
ยินดีครับ
เอ ไอ ครับ ผมพูดยังไม่จบเลยนะครับ อย่าแทรกสิ ผมงง ลืมไปเลยทีนี้ <laughs>
ถ้าเน้นจากเลขที่คล้ายๆกันและดูเด่นจากทั้งสองสำนัก ผมขอแนะนำเลขที่ควรเน้นดังนี้
ครับ
หนึ่งเลขวิ่งเก้า สำนักอาจารย์น้อยเน้นเลขวิ่งเก้าซึ่งมักจะมีโอกาสออกบ่อย เลขนี้สามารถใช้เป็นเลขวิ่งเพื่อเพิ่มโอกาสในการถูกรางวัลได้ได้ครับ
ครับ ครับ
สองเลขสองตัวเจ็ดสอง เอ่อสำนักเจฟองเบียร์ให้เลขเจ็ดสิบสองซึ่งเป็นเลขสองตัวที่เด่นและอาจมีโอกาสออกในงวดนี้ สาม เลขสามตัวสามและสี่สี่เจ็ด สำนักเจฟองเบียร์ให้เลขสามตัวสามและสี่สี่เจ็ดซึ่งน่าสนใจและอาจมีโอกาสในการถูกรางวัลสูง จากเลขที่แนะนำไปนี้ คุณอาจพิจารณาเลือกใช้ในการเสี่ยงโชคดูนะครับ โอกาสจะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับความเชื่อและโชคด้วยครับ ขอให้คุณโชคดีในงวดนี้ครับ
ขอบคุณมากครับ เอ ไอ ครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย เอ ไอ ให้มาแล้วนะครับ ในส่วนของอาจารย์น้อยใช่ไหมครับ เลขเก้าน่าจะมาเป็นตัวเด่นเลยของอาจารย์น้อย ในส่วนของเจ๊ฟองเบียร์อยากจะให้เน้นสักสองคู่ได้ไหมครับว่า เอ๊ะ ถ้าเจ๊ฟองเบียร์เนี่ยเลขน่าสนใจ ลอง เน้นให้ได้ไหมครับว่าเอาสักสองคู่ก็พอ เผื่อคนงบน้อยครับ
ถ้าเน้นจะจากสำนักเจฟองเบียนให้เพียงสองตัวสำหรับผู้ที่งบน้อย ผมขอแนะนำเลขที่น่าสนใจดังนี้เมนเลขสองตัวเจ็ดสองเลขนี้ถือว่าเป็นเลขที่เด่นในหลายงวด มีความถี่ในการออกค่อนข้างสูง จึงน่าจะเป็นทางเลือกที่ดี ฟองเลขสามตัว สามแปดสี่เจ็ด เลขนี้เป็นเลขสามตัวที่มีความน่าสนใจ และอาจมีโอกาสในการถูกรางวัลมาก ถ้าอยากเน้นสำหรับงบประมาณที่น้อย เลขสองตัวเจ็ดสองน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดี เพราะสามารถลงเดิมพันในจำนวนที่น้อยกว่าเลขสามตัวได้ครับ ขอให้โชคดีและสมหวังในการเสี่ยงโชคนะครับ
เลขเลขเลขสามตัวเมื่อสักครู่นี้นะครับ คือเลขสามสี่เจ็ดใช่ไหมครับ เอ ไอ ครับ
อ่าใช่ครับ เลข สาม ตัว สาม สี่เบจากจากสำนักเจฟองเบียร์ถือว่าเป็นเลขที่น่าสนใจสำหรับงวดนี้ครับ
ครับ
ถ้าคุณสนใจเลข สาม ตัว เลขนี้เป็นตัวเลือกที่ดีครับ และหากต้องการเน้นเลข สอง ตัวจากเจฟองเบียร์ก็จะเป็นเลขเจ็ดสองครับ หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจของคุณนะครับ ขอให้โชคดีครับ
ขอบคุณมากครับ เอ ไอ เดี๋ยวอีกคำถามหนึ่งก็คือถ้าเราประกบคู่ระหว่างอาจารย์น้อยกับเจ๊ฟองเบียร์เนี่ย สองสำนักเอามาประกบคู่เลขวิ่งที่น่าสนใจ เอ ไอ คิดว่าเลขวิ่งตัวไหนที่น่าสนใจมากกว่าครับทั้งคู่เลยมาประกบกัน
ถ้าเรานำเลขจากสำนักอาจารย์น้อย และสำนักเจ๊ฟองเบียร์มาประกบคู่กัน เพื่อลุ้นเลขวิ่งที่น่าสนใจ ผมขอแนะนำเลขที่เด่นดังนี้ เลขวิ่งเก้าจากอาจารย์น้อย และเลขวิ่งเจ็ดจากเจ๊ฟองเบียร์ทั้งสองเลขนี้มีความน่าสนใจมาก เลขวิ่งเก้ามักจะเป็นเลขที่เด่นในหลายงวด และอาจารย์น้อยเน้นเลขวิ่งนี้ถือว่าเป็นตัวที่น่าจับตามอง เลขวิ่งเซตเลขนี้จากเจ๊ฟองเบียร์ก็มีความน่าสนใจ และมีโอกาสที่จะออกในในงวดนี้ ถ้าให้เลือกเลขวิ่งที่น่าสนใจที่สุดจากทั้งสองสำนัก ผมแนะนำเลขวิ่งเก้าเพราะเป็นเลขที่ได้รับการเน้นจากอาจารย์น้อย ซึ่งมักมีประวัติความแม่นยำสูงครับ หวังว่าจะช่วยให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอให้โชคดีครับ
ขอบคุณครับ เอ ไอ ครับสรุปก็คือเลขวิ่งทั้งคู่ของอาจารย์น้อยจะมีเก้าเป็นตัวเด่นในส่วนของเจ๊ฟองเบียร์เลขเจ็ดวิ่งเจ็ดเป็นตัวเด่นนะครับแต่ถ้าเอามาเทียบกันระหว่างอาจารย์น้อยกับเจ๊ฟองเบียร์จะเห็นว่าอาจารย์น้อยน่าสนใจกว่าใช่ไหมครับคือเลขเก้านั่นเอง ถ้าในสี่สำนักนี้นะครับซึ่ง เอ ไอ ประมวลผลมาแล้ว เอ ไอ ให้อยู่สองสำนักที่น่าสนใจคือเจ๊ฟองเบียร์และ อาจารย์น้อยนั่นเองครับสรุปสองสำนักที่มีตัวเลขที่น่าสนใจเลยทีเดียวก็คือเจ๊ฟองเบียร์และอาจารย์น้อยอาจารย์น้อยเนี่ยมีเลขวิ่งก็คือเลขเก้า เลขสองตัวคือหนึ่งเจ็ดนั่นเองในส่วนของเจ๊ฟองเบียร์นะครับสำนักเจ๊ฟองเบียร์ก็คือเจ็ดสองแล้วก็สามสี่เจ็ดนี่คือเลขของสำนักเจ๊ฟองเบียร์นะครับซึ่งถ้าประกบแล้วสองสำนักนี้จะมีตัววิ่งที่น่าสนใจก็คืออาจารย์น้อยเลขเก้าวิ่งเก้าเจ๊ฟองเบียร์คือเลขเจ็ดแต่ถ้าสองสำนักเอามาประกบคู่เลขที่น่าสนใจก็คืออาจารย์น้อยน่าสนใจกว่าคือเลขเก้านั่นเองไม่รู้นะครับว่าจะมาหรือเปล่าท่านผู้ชมครับมาถึงช่วงนี้แล้วผมอยากทราบว่าท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรบ้างคอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกด้วยนะครับเลขตัวไหนจะมากันแน่ระหว่างเลขเก้ากับเลขเจ็ด อ่าเลขเก้ามาแรงของอาจารย์น้อยแต่มีหลายสำนักแหละที่มาเลขเก้านะให้มาที่เลขเก้าแต่ เอ ไอ เลือกเอาสำนักของอาจารย์น้อยมาพูด และ หลายคนเช่นเดียวกันหลายๆสำนักก็เช่นเดียวกันมีตัวเลขคล้ายๆกับเจ๊ฟองเบียร์แต่ เอ ไอ เลือกที่จะเอาเจ๊ฟองเบียร์มาพูดแล้วสรุประหว่าง เจ๊ฟองเบียร์และอาจารย์น้อยซึ่งเอาตัวเดียว อาจารย์น้อยเลขเก้าเจ๊ฟองเบียร์เลขเจ็ดใครจะมาในส่วนของผม ฟันไปที่สองครับซื้ออะไรก็ได้ให้มีสองนะสองเก้า สองเจ็ดนะผมจับคู่เลย <laughs> อ๋อไม่รู้แต่ถ้าใครชอบเลขสามตัวที่ เอ ไอ เน้นมาให้สำหรับเจ๊ฟองเบียร์ก็คือ สาม สี่ เจ็ด แล้วก็ ตัวเลขสองตัวคือเจ็ดสองนั่นเองเห็นไหมมีมีมีสองด้วยอืมในส่วนของ อาจารย์น้อยก็เลขเก้าตัวเดียว แล้วก็เลขสองตัวก็จะมีหนึ่งเจ็ดนั่นเองไม่รู้นะครับเลือกตัวไหนครับท่านผู้ชมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกด้วยหรือว่ามีอาจารย์ท่านอื่นที่สามารถที่จะเทียบเคียงสามารถที่จะประกบคู่มีตัวไหนเอามาประกบได้นะครับว่าตัวนี้น่าจะมาตัวนี้น่าสนใจมากกว่า อันนี้แนวทางนะครับ ผมก็ไม่รู้หรอกว่าหวยจะออกตัวไหนแต่ก็ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาช่วยคิดแล้วก็ช่วยแสดงความคิดเห็นในคลิป ใต้คลิปด้านล่างนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมฝากกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสนมนิวส์วาไรตี้ด้วยนะครับพบกันใหม่ในช่วงหน้าในคลิปหน้าครับ รวยๆเฮงๆในงวดวันที่หนึ่งกันยายนนี้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านทุกคนครับ